สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม IDOLA Phantasy Star Saga นะครับ วันนี้ก็มีตู้ใหม่เข้ามานะ ก็คือตู้ฉลองครบรอบเกม 2.5 ปี ตู้ที่ 2 นะ ซึ่งจะมาแทนที่ตู้แรกที่มาวันที่ 10 นะครับ วันที่ 11 หรือ 10 เนี่ยแหละ เอาเป็นว่ามันมาแทนตู้แรกนะครับ ซึ่งตู้แรกเนี่ยมันก็หมดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาดูกันว่าตู้ที่ 2 มีอะไรบ้างนะ ตู้ที่2เนี่ยมันก็จะมีเรื่องตัวละครใหม่มา 5 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตู้ 5,000 เพชรให้กดนะครับ กับ 5,000 เพชรที่ต้องเติมเงินเท่านั้นถึงจะได้มานะ ตัวละครมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะแนะนำจากทางซ้ายไปขวานะ เริ่มจากทางซ้ายก็คือโปโปน่าในชุดว่ายน้ำนะฮะ แล้วก็มีฟารี่วาเลนไทน์นะ เกลด้าฮาโลวีนนะครับ มิลาเบลนะ แล้วคนสุดท้ายองค์ชายเทอมิน ล็อกกินแฮมแห่งจักรวรรดิแคนซีสนะครับ ซึ่งเป็นตัวร้ายประจำของภาคนี้นั่นเองนะ ผมขออธิบายเกี่ยวกับตู้นี้สักหน่อยนะ ตู้นี้เนี่ยเวลาเรากดสุ่มไปแล้วเนี่ย ตัวละครที่เราได้มาจะมีเลเวลเต็มนะครับ อย่างเช่น 3 ดาวก็จะเต็มที่ 40 4 ดาวก็จะเต็มที่ 60 5 ดาวก็จะเต็มที่ 80 นะครับ จะประมาณนี้นะ ซึ่งตู้นี้เนี่ยเมื่อเรากดสุ่มไปแล้ว เราจะทำการเลือก 1 ตัวละครในบรรดา 5 ตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่า คือตอนนี้ทางเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขามีระบบจัดอันดับให้เรียบร้อยแล้วนะ ก็ตู้มันมา 10 โมงเช้า ซึ่งตอนนี้คนทางเซิร์ฟคงเลิกไปแล้วล่ะ อันดับก็เลยผมมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ยอันดับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ผมก็จะมาขออธิบายแล้วกันว่าทำไมคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะอันดับเป็นอย่างนี้กันแล้วกันนะทำไมถึงเลือกตัวละครตัวนี้มาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาดูที่อันดับ 1 ก่อนแล้วกัน อันดับ 1 มิลาเบลไม่ใช่มิลาเบลขออภัย อันดับ 1 เนี่ยคือโปโปน่าชุดว่ายน้ำนะครับ โปโปน่าชุดว่ายน้ำเนี่ยคือตัวละคร limit เทศกาลหน้าร้อนนะฮะปีที่แล้ว ซึ่งปีนี้ทาง global น่าจะมานะครับ ก็มาพร้อมกับ จีเซลว่ายน้ำโปโปน่าชุดว่ายน้ำแล้วก็เจเน่ชุดว่ายน้ำนะครับ ข้อดีของโปโปน่าเนี่ยก็เป็นทุกอย่างให้กับคุณแล้วนะ ซึ่งถ้าให้ผมบอกว่ามันเป็นตัวละครยังไงเนี่ย มันก็คือ Elementor ธาตุไฟดีๆ นั่นเองนะครับ แต่เป็น Elementer ที่ครอบคลุมกว่าเท่านั้นนะ ปกติแล้ว Elementer แต่ละธาตุเนี่ยอาจจะมีการกำหนดว่าเฮ้ยได้แค่แต้มนี้เท่านั้น ได้แค่แต้มธาตุนี้เท่านั้น ซึ่ง Elementer ที่ครอบคลุมกว่าจะ มี buff Elementer Converter มาให้ด้วยนะ ซึ่งจะมีประโยชน์มากนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน skill แรกเนี่ยจะเป็น skill ออกตัวไวนะ จะทำการให้ buff ทั้งปาร์ตี้เนี่ยมีทั้ง heal เด้ง ให้ทั้งปาร์ตี้2 turn 15%นะครับ แล้วก็จะมี buff Elementer Convert 2 turn buff Elementer Convert ก็คือ buff ที่จะทำให้เราได้แต้มธาตุถ้าถูกโจมตี จากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะได้แต้มธาตุตามที่ ธาตุของตัวละครนั้นๆนะครับ อย่างเช่น ธาตุไฟถูกโจมตีก็ได้ธาตุไฟ 0.5 แต้ม ถ้าธาตุน้ำถูกโจมตี ก็ได้ธาตุน้ำ 0.5 แต้ม ก็จะประมาณนี้ นอกจากจะเป็น ตัว sup Elementer Convert แล้วเนี่ย ยังเป็นตัว sup โจมตีได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น การโจมตีธรรมดาเนี่ย จะทำให้อีกฝ่ายโดนตีแรงขึ้น 20%นะครับ ส่วน skill ที่ 2 ถ้าคุณเลือกสายชุดว่ายน้ำ ผิวดำ ก็คือฝั่งขวานั่นแหละ คุณจะได้กัดด้วยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 25%เป็นตัวละครที่ sup โจมตีได้นะครับ ส่วนถ้าไม่ตายก็จะเพิ่มระยะเวลา buff 1 turn นะ ถ้าเลือกแต่ละสายก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ก็เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างให้กับคุณแล้ว ทั้งเรื่อง heal ทั้งเรื่อง sup Elementer sup โจมตี แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวคือ skill ที่ 2 ครับ skill ที่ 2 เนี่ย ตัวฮัตโตสุเกะเนี่ย มันจะไม่ไปบึ้ม การโจมตีเหมือนทุกครั้งนะ เพราะว่า ปกติแล้วถ้าเป็นธาตุลมหรือธาตุน้ำเนี่ย ตัวฮัตโตสุเกะจะไปบึ้มทุกการโจมตีใช่ไหม แต่ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ ฮัตโตสุเกะไม่ไปบึ้มอ่ะอาจจะอ้างว่าฮัตโตสุเกะมันจะขอเวลาพักหน้าร้อนอะไรแบบนี้ก็คือวันพักหน้าร้อนทันทีจะให้ฉันไปโจมตีอีกเหรออะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็แล้วแต่คนจะตีความนะ แต่ผมตีความแบบนี้นะ ซึ่งโปโปหน้าว่ายน้ำที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ก็เพราะน่าจะเป็น Elementer ที่หลายคนอยากได้นะ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ Elementer ก็ตามนะครับ ทีนี้มาดูอันดับ 2 กัน อันดับ 2 ที่คนญี่ปุ่นเริ่มมากที่สุดคือมิราเบลนะฮะ มิราเบลเนี่ย เป็นนักดนตรีนะ เป็นตัวละครใหม่ใน record ที่ 4 เลย ก็คือใน EP ที่ 2 record ที่ 4 นะ ข้อดีของตัวนี้คือเป็นตัวฮิวจ๋ามากๆ คือฮิวแรงมากๆนะฮะ ถามว่าการที่ฮิวแรงเนี่ยมันมีข้อดียังไง มันจะมีข้อดีใน arena ครับ ทีนี้เรามาดู ข้อดีกัน ข้อดีของมิราเบลเนี่ยคือท่าไม้ตายของนางครับ ท่าไม้ตายของนางเนี่ย จะทำการเพิ่มหลอดเลือด ของตัวละครอีก 30% นะ 4 turn แล้วก็จะทำการ heal ด้วยความแรง 600 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งปาร์ตี้อีก 30% 1 turn นะ หลังจากทุกคนฟังแล้วก็ อาจจะคิดแค่ว่ามันก็แค่เพิ่มหลอดเลือดมากขึ้นแล้วมันทำไมเหรอ คือการคิดคะแนน arena มันจะมี 2 ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกของ arena คือ ตัวละครคุณทำ damage ใส่อีกฝ่ายได้มากแค่ไหนนะครับ ส่วนปัจจัยที่2เนี่ยก็คือตัวละครของคุณเนี่ย heal ให้ฝ่ายเราได้มากแค่ไหนนะครับ ซึ่ง ตัวมิราเบลเนี่ย จะมีข้อดีในปัจจัยที่2ก็คือเรื่อง heal ทีนี้ ผมจะมาพูดถึงหลักการทำงานของท่าไม้ตายของมิราเบลกัน หลักการทำงานของมิราเบลเนี่ยก็คือ เราต้องดูเลือดของตัวมิราเบลเป็นหลักนะหมายถึงเราดูเลือดของใครก็ได้เป็นหลัก แต่ทีนี้ผมจะพูดถึงมิราเบล มิราเบลมีเลือดประมาณ 30,000 31,000 สมมุติว่าเพิ่มหลอดเลือดมา 30% ก็จะ ตีความว่าเพิ่มสัก 10,000 แล้วหลอดเลือดมันก็จะยืดออกมาสัก 10,000 ซึ่งเป็น 10,000 ที่ว่างเปล่าก็คือเลือดมันยังไม่ได้เติมนะครับ พอยืดออกมาเนี่ย จะทำการฮิว ด้วยความแรง 600 ความแรง 600 ในที่นี้เนี่ยอาจจะฮิวเต็มหรือไม่เต็มก็ได้ แต่มันก็คือฮิวนะครับ ฮิวอาจ จะประมาณ 39,000 4 เกือบ 40,000 อ่ะว่ากันไป ทีนี้ก็เพิ่มพลังโจมตี 30% อ่ะ หลายคนอาจจะงงว่าแล้วมันยังไงต่อ ทีนี้ ผมจะมาอธิบายเรื่องหลักการคิดคะแนนของ arena เรื่องการฮิวให้ฟังนะครับ arena เนี่ยวิธีการคิดคะแนนฮิวอ่ะมันอยู่ที่ว่า คุณเติมเลือดในช่วงที่บาดเจ็บมากแค่ไหนนะครับ ถ้าตัวละครคุณเลือดเต็มอยู่แล้วทำการฮิวเนี่ยมันจะไม่คิดคะแนนให้นะครับ มันจะคิดคะแนนให้ต่อเมื่อตัวละครคุณบาดเจ็บอยู่ หรือว่าตัวละครคุณเลือดเหลือน้อยนะครับ คุณถึงจะได้คะแนนเพิ่ม หลายคนอาจจะเริ่มคิดได้แล้ว เรากลับมาดูการทำงานกันอีกรอบหนึ่ง ท่าไม้ตายของมิราเบลเนี่ยจะทำการเพิ่มหลอดเลือดมาก่อน หลอดเลือด10,000สมมุติ หลอดเลือด10,000ที่ว่าเนี่ยมันยังเป็นช่องเปล่าอยู่10,000ก็คือเลือดยังไม่ได้เติม แล้วก็เพิ่มทำการฮิวเข้าไป ใน 10,000 ที่ว่างเปล่า ทุกคนเริ่มคิดตามได้แล้วก็คือ สรุปคือเราจะได้คะแนนในส่วนนั้นนะครับ ก็คือคะแนนในส่วนฮิวนั่นเอง ก็เลยเป็นตัวละครที่ คนมักจะเลือกกันก็เพราะเรื่องคะแนนผลฮิวนั่นเองนะครับ แล้วอย่างต่อมาเนี่ยคือข้อดีอย่างที่3เนี่ยก็คือเป็นตัว support เรื่องโจมตีป้องกันพอได้นะครับ อย่างเช่น skill ที่1เนี่ยถ้าเราเลือกสาย Law มา มันจะเพิ่มผล heal แรงขึ้น 100% นะครับ ถ้าสาย Law จะเป็นพลังป้องกัน 15% ถ้าเป็นสายสีดำก็จะเพิ่มพลังโจมตี 15% นะครับ ถ้าเป็น skill ที่2เนี่ยมันจะเป็น skill โจมตีแต่ heal ให้ทุกคนด้วยความแรง300 ถ้าเป็นสายสีขาวจะเพิ่มพลังโจมตี 15% นะครับ ถ้าเป็นสายสีดำก็จะเพิ่มพลังป้องกัน 15% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อ heal โดยเฉพาะ ซึ่งถ้าหลายคนได้ดูคลิปที่ผมลง arena เนี่ย ก็จะรู้ว่ามันมีข้อดี ยังไงนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ เหตุผลที่ทุกคนเลือกอันดับ2ก็เพราะเป็นผลน่าจะเริ่มผล heal เนี่ยแหละกับเพิ่มเลือด หลอดเลือด max HP อีก 30% ถ้าเป็นสาย Law จะเพิ่ม 40% เลยนะ แล้วก็สาย Chaos ก็น่าจะ 40% เช่นกันนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ต่อมาเป็น Rockingham นะฮะ Rockingham เนี่ยที่คนเขาเลือกกันอาจจะเป็นเพราะ ด้วยความอวย <laughs> มั้งนะ ด้วยความอวยนะครับ แล้วก็ Zodiark ของหมอนี่เนี่ยก็คือว่าเก่งใช้ได้เลย ขอแค่คุณใช้ทำให้ตายก่อนเนี่ย ตัว Zodiark ก็จะเก่งขึ้นแบบ 100% นะฮะ เพราะมันจะโจมตีแรงขึ้นอีก 100% นะครับ Rockingham เป็นอาชีพจอมพลเพียงหนึ่งเดียวในเกมนะครับ ซึ่งอาชีพจอมพลเนี่ยก็จะมี skill จุดเด่นก็คือ skill ที่ 2 Noble Order นะครับ ที่จะสั่งเพื่อนให้ใช้ทำให้ตายได้1 turn นะครับ ตอนท้าย turn นะ แต่ต้องแลกเปลี่ยนด้วยการจ่ายแต้มธาตุน้ำที่มีอยู่ทั้งหมด 10 แต้มนะครับ พอฟังในที่นี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่า เราจำเป็นต้องมีแต้มธาตุน้ำ10 แต้มก่อนถึงจะใช้งานได้หรือเปล่า ไม่จำเป็นครับ ขอแค่คุณมีแต้มธาตุน้ำที่พอสั่ง skill 2ได้เนี่ย สมมติคุณมีแต้มธาตุน้ำอยู่ 8 แต้ม พอคุณสั่งไปเนี่ย คุณสั่งด้วยทำให้ตายคุณสั่งด้วย skill 2ไปเนี่ย ให้เพื่อนใช้ทำให้ตาย แต้มธาตุน้ำก็ของเราเนี่ยก็จะหายไปทั้งหมด 10 แต้มอยู่ดีนะครับ ต่อให้เรามีแต้มธาตุน้ำเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ซึ่งแต้มธาตุน้ำเนี่ยไม่ติดลบนะ อย่างมากก็คือเหลือ0ประมาณนั้น ข้อดีของ skill Noble Order เนี่ยก็คือต่อให้ตัวละครที่ถูกสั่งนั้นไม่มีจำนวนแต้มธาตุมากพอที่จะใช้ทำให้ตายได้เนี่ย ตัวละครตัวนั้นจะสามารถใช้ทำให้ตายได้ทันทีนะครับ อันนี้คือข้อดีอย่างแรกนะ ข้อดีอย่างที่2เนี่ยก็คือ คนที่ถูกสั่งด้วย Noble Order เนี่ยจะใช้ท่าไม้ตายอย่างสูงสุดนะครับ ถึงขั้นสูงสุดก็ ให้นึกถึง ท่านผู้เฒ่า คีเมนหรือจีเซลนะครับ เป็นตัวละครที่มีท่าไม้ตาย2ขั้นนะ ก็คือถ้าสมมติว่าล็อกกินแฮมสั่งให้2ตัวนี้ทำหรือว่าสั่งคนใดคนหนึ่งทำเนี่ย ทั้งจีเซลทั้งคีเมนเนี่ยจะใช้ท่าไม้ตายขั้นที่2ทุกตัวนะครับ เพราะว่า เหมือน skill ของเกมนี้เนี่ยเขาจะบังคับให้ใช้ skill ที่ ขั้นสูงสุดคือที่ใช้10แต้มทันทีนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะ เพราะว่าจะทำให้ G-Cell ใช้ทำให้ตายแรงสุดได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะ แล้วก็เป็นตัวที่ support การโจมตีได้ อย่างเช่น skill ที่1เนี่ยจะทำให้ตัวล็อกกินแฮมเนี่ยมีการ์ดกันตายใน1ที2 turn แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งปาร์ตี้ 20% นะฮะ ส่วนการโจมตีธรรมดาโจมตีทุกตัวเมื่อโจมตีไปแล้วจะเพิ่มพลังโจมตี 10% turn เดียวนะครับ ได้3 turn แต่ว่าถ้าคุณมีอาวุธประจำตัวเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ชนะธาตุแรงไปอีก1 turn นะครับ น่าจะประมาณ 30% มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ 20 นี่แหละ ข้อดีของล็อกกินแฮมน่าจะเป็น skill ที่2นะครับ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยของเซิร์ฟญี่ปุ่นเขาจะเลิกสายChaos นะ อาจจะเป็นเพราะว่า เท่าที่ผมไปค้นคว้าหรือวิเคราะห์มานะ อาจจะเป็นเพราะว่าต่อให้ skill ที่2ของ Rockingham Noble Order เนี่ย จะทำให้คนที่ถูกสั่งโดนลดพลังโจมตีไปแล้วก็ตามเนี่ย 40% นะครับ แต่จำนวนแต้มธาตุน้ำเนี่ยมันจะลดไปแค่ 5 แต้มเท่านั้นเอง เพื่อให้ turn ต่อไปเนี่ยเราใช้ทำอย่างอื่นได้นะครับ หลักการก็น่าจะประมาณนี้นะ แต่ที่ผมไปเจอมาเนี่ยผมเจอโหดสุดก็ใช้ทำให้ตายได้ 3 ครั้งนะครับ น่าจะประมาณนั้น ส่วนรายละเอียดเนี่ยไปดู 10 ตัวเด่นใน arena ได้นะครับ ประมาณนั้นนะ ล็อกกินแฮมก็จะประมาณนี้ ส่วนอันดับที่ 4 เนี่ยเป็นฟารี่วาเลนไทน์ ฟารี่วาเลนไทน์อ่ะมันจะมีบทบาทใน arena พอสมควรนะครับ หรือไม่ก็ศึกกลุ่มอัศวินนะ ก็คือ Guild War นั่นแหละ skill หากินของนางก็คือ skill 1ครับ skill ที่1เนี่ยก็ เป็น skill ออกตัวไวเป็นปีกทองนะ คือออกตัวไวมากนะ skill ออกตัวไวแล้วเมื่อโจมตีไปแล้วจะโจมตีทุกตัว จะทำให้อีกฝ่ายโดนผนึก skill สายปีก ก็คือ skill ปีกขาวทั้งหลายอ่ะมันจะโดนลดความเร็วไป แบบ จะออกตัวช้าออกตัวตาม speed ตัวเอง ซึ่งปกติ skill สายปีกทั้งหลายเนี่ยมันจะออกตัวก่อนเสมอนะครับ แต่พอโดนผนึก skill สายปีกปุ๊บเนี่ย มันจะออกตัวตาม speed ของตัวละครเท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจะโดนลด speed ไป 20% 2 turn นะ ถ้าเป็นร่างต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นร่างรอเนี่ย มันจะเป็นผนึก skill สายปีก 1 turn แล้วก็ผนึก symbol ไป 2 turn ซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหม มันก็มีประโยชน์ในมุมมองที่ว่า ถ้าอีกฝ่ายมี symbol โกงๆเนี่ย ก็เราสามารถผนึกได้ 2 turn นะครับ แต่ว่าไอ้ผนึก symbol อ่ะ มันสามารถล้าง buff ได้ ล้างด้วยผล debuff หรือล้างด้วยผล debuff ได้นะครับ หรือสถานะนี่แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ซึ่งตัวฟารี่วาเลนไทน์มันจะเป็นตัวที่เน้นสถานะหลอนจนหวาดกลัวนะครับ กลัวจนหลอนนั่นแหละ จะทำให้อีกฝ่ายโจมตีพลาดนะฮะ แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวของตัวฟารี่วาเลนไทน์เนี่ยก็คือโจมตีได้เบา โจมตีได้เบานะฮะ โจมตีได้เบาแล้วก็บวกกับ speed น้อยกว่าฟารี่ปกตินะ เพราะฟารี่ปกติเนี่ยมันเป็นสาย speed คือเกิดมาเพื่อสาย speed โดยเฉพาะ แต่ตัวฟารี่วาเลนไทน์คือร่างต้นเป็นไอ้นี่ไง โอกาสติด critical ก็เลยมี speed น้อยกว่า speed เริ่มต้นแค่ 500 เองนะครับหมายถึงในกรณีที่อันนี้เต็มแล้วนะ 700 แต่ฟารี่วาเลนไทน์รู้สึก 800 กว่ามั้งspeed 800 จำได้ ผมยังจำได้ไม่เคยลืมเลือนนะครับ และถ้าไม่ตายของคุณเธอเบามาก ถ้าไม่ตายคุณเธอมีแค่ 250 แต่ว่ามีเงื่อนไขว่าจะเพิ่มความแรงเป็นเท่าตัว ถ้ามีจำนวน debuff ที่มากพอนะ ก็ ถามว่าการ stack debuff เนี่ยมันดีไหม ไม่ค่อยมีคนเล่นสาย CC ในเกมนี้นะ มีน้อยมาก เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเกมนี้เนี่ย skill สาย CC มันติดยากนะครับ ก็เลยกลายเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ ไม่ค่อย มีประโยชน์ละกัน เพราะว่าไม่เคยเห็นใครเน้น CC เลย หรืออาจจะเป็นเพราะเกมนี้ CC มันติดยากก็ไม่รู้สิ อ่ะ ประมาณนั้นละกัน เอา เพราะว่าถ้าพูดถึงเท่าตัวของ 250 ก็คือ 500 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะหาตัวละครธาตุน้ำโจมตี 500 เนี่ย เอาเป็นสเตล่า EP ที่ 2 ไม่ดีกว่าเหรอ อ่ะ นี่คือในความรู้สึกของผมนะ ก็เลยกลายเป็นว่า ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่ทำให้อีกฝ่ายออกตัวช้าแค่นั้นเอง ข้อดีของฟารี่วาเลนไทน์นะ แล้วก็ skill แต้มธาตุ skill 1อ่ะใช้แค่0แต้มเองสุด ใช้แค่ธาตุน้ำ0แต้ม เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มต้นปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ส่วน skill ที่ 2 นี่ก็แรงได้ระดับหนึ่งเลยนะ ถือว่าแรงอยู่นะ ถ้าโจมตีใส่ธาตุไฟโดยตรงนะครับ ถ้าโจมตีธาตุอื่นก็คงไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่มันสามารถล้าง buff ของอีกฝ่ายได้นะครับ ก็เลยค่อนข้างมีประโยชน์อยู่ ทีนี้ผมมาพูดถึงตัวสุดท้ายกัน ตัวสุดท้ายคือเกลด้าฮาโลวีน เอาจริงๆตัวละครตัวนี้ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่สาเหตุที่ทุกคนเลือกเป็นอันดับ5เนี่ยอาจจะมีหลายปัจจัยนะฮะ ก็คือ นางอะ พอลง arena ได้แต่หน้าที่ของนางหลักๆคือลงบอสมากกว่านะ เป็น Elementor ธาตุลม ที่โจมตีได้แรงมากๆโจมตีเป้าเดี่ยวได้แรงมากเป็นอันดับหนึ่งของเกมของธาตุลมนะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็คือ Loser Chaos นะที่เป็นตัวอันดับหนึ่งสมัยก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยคือเกลด้าฮาโลวีนนะครับทีนี้เรามาดูข้อดีกันว่าทำไมถึงได้เป็นอันดับหนึ่ง ท่าไม้ตายของคุณเธอเนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่แรง 860 นะโจมตีเป้าเดี่ยว แต่ว่าเป็นตัวละครที่สามารถเบิ้ลท่าไม้ตายตอนท้าย turn ได้ก็คือใช้ท่าไม้ตายซ้ำในตอนท้าย turn นั่นเองนะ แต่มีเงื่อนไขว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องมีจำนวนแต้มธาตุน้อยกว่า 6 แต้มนะฮะ ถึงจะเบิ้ลท่าไม้ตายได้ ถ้าอีกฝ่ายมีแต้มธาตุมากกว่า 6 แต้มเป็นต้นไปเนี่ยจะไปลดแต้มธาตุอีกฝ่ายแค่ 2 แต้ม แล้วก็ลดแล้วก็เพิ่มจำนวนแต้มธาตุให้เราอีก 2 แต้มทุกธาตุนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมเอาเกลด้าฮาโลวีนไปลงบอสน้ำส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเห็นว่ามีเกลด้าฮาโลวีนตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นสาย Law หรือสาย Chaos เนี่ยผมก็จะเอามาใช้เป็นหลักมากกว่านะครับ ทีนี้ก็เป็น Elementor ที่มี Elementor Convert ให้นะ skill 1ก็มี Elementor Convert ให้2 turn นะครับ แล้วก็มีคำอวยพรของแม่มดให้อีก2 turn คำอวยพรของแม่มดเนี่ยจะมีผลให้2อย่างก็คือ จะไปลดแต้มธาตุอีกฝ่ายเมื่อชนะธาตุนะครับ แล้วก็ เพิ่ม damage ชนะธาตุอีก 30% นะครับ ซึ่ง damage ชนะธาตุเนี่ยมันจะมีผลต่อเมื่อเราโจมตีชนะธาตุอีกฝ่ายหนึ่ง เช่นลมโจมตีน้ำ น้ำโจมตีไฟ ไฟโจมตีลมอะไรแบบเนี้ย ถึงจะมีผลนะ อะไร ถึงจะมีผลมากขึ้นนะ และอาวุธประจำตัวของคุณเธอเนี่ยก็จะเพิ่มจำนวนแต้มธาตุเริ่มต้นธาตุลม1แต้มนะ เอาจริงๆในบรรดาตัวละคร5ตัวนี้เนี่ยคือดีทุกตัว แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ สาเหตุที่โปโปน่าได้อันดับหนึ่งเนี่ยในความคิดของผมก็คือมันอออาราวมากกว่า กรณีที่คุณไม่มี Elementor ดีๆไว้ใช้งาน แล้วก็เป็นทำให้ตายทุกตัวไงทำให้ตายโจมตีทุกตัว คนส่วนใหญ่ก็เลยเลือกโปโปน่าอาจจะมีแรงอวยนิดนึง อาจจะมีแรงอวยนิดนึงในความรู้สึกของผมนะ สำหรับผมเนี่ยคือผมมีมิราเบลมีล็อกกินแฮมมีฟารี่มีเกลด้าฮาโลวีนเรียบร้อยแล้วไง ถ้าเป็นผมผมก็คงเลือกโปโปน่าเอามาสะสมนะครับแต่คงไม่ได้เอามาใช้งาน นะครับหรืออาจจะเอามาใช้งานตอนลงบอสอะไรแบบนี้นะ ส่วนอันดับที่2มิราเบลก็อย่างที่บอกไปคือเป็นตัวที่ฮิวเกิดมาเพื่อฮิวโดยเฉพาะ แล้วก็เพิ่มหลอดเลือดได้ด้วย เพิ่มหลอดเลือดของตัวละครอีก 40% ซึ่งอาจจะทำให้เพิ่มคะแนนฮิวใน arena มากขึ้น แล้วก็ รับท่าไม้ตายได้มากขึ้น ก็คือทำให้ไม่ตายง่ายประมาณนั้น ส่วนล็อกกินแฮมเนี่ย ข้อดีก็จะมีตรงที่ สั่งท่าไม้ตายให้ทุกคนได้หมายถึงสั่งท่าไม้ตายหนึ่งใน ตัวละครที่เราเลือกนั่นแหละ ซึ่งตัวละครนั้นต้องใช้ท่าไม้ตายสูงสุดเท่านั้นถึงจะใช้ได้นะ แต่ข้อเสียก็มีนะ ข้อเสียก็คือ ตัวละครที่เราสั่งไปอ่ะ ถ้าเกิดถูกแช่แข็งหรือว่า ถูกสตันขึ้นมาเนี่ย ตัวนั้นก็จะอดใช้ท่าไม้ตายนะ แต่ว่าเป็นตัวฟาร์มได้อยู่ เพราะว่าการโจมตีธรรมดาของล็อกกินแฮมเนี่ย มันจะโจมตีทุกตัวนะครับ ส่วนฟารี่วาเลนไทน์เนี่ยผมค่อนข้างแปลกใจว่าทำไมติดอันดับที่ 4 นะ แต่เข้าใจว่า ฟารี่วาเลนไทน์เนี่ยมันมีข้อดีที่ skill 1กับ skill 2 เพราะ skill 1อ่ะคือ จะทำให้อีกฝ่ายออกตัวช้า ส่วน skill ที่2เนี่ยจะไปล้าง buff อีกฝ่ายหนึ่งได้ ก็เลยเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงนะครับ แต่เบา ข้อเสียอย่างเดียวคือเบาแล้วออกตัวช้านะ ออกตัวช้ากว่าฟารี่ปกติ ส่วนเกลด้าฮาโลวีนเนี่ย คือ ถามว่าทำไมเกลด้าฮาโลวีนเนี่ยทั้งที่เป็นตัวที่ผมคิดว่าเก่งที่สุดในกลุ่มนี้นะ เก่งที่สุดในกลุ่มนี้ แต่ว่า กลายเป็นตัวเลือกอันดับที่ 5 เนี่ย เพราะว่าท่าไม้ตายของนางเป็นท่าไม้ตายเป้าเดียว คือเกมนี้ส่วนใหญ่ถ้าเน้น arena เนี่ย ควรจะเลือกตัวที่เป็นท่าไม้ตายหมู่ โปโปน่าว่ายน้ำก็ท่าไม้ตายหมู่ ถูกต้องไหม ส่วนมิราเบลก็ท่าไม้ตายฮิวหมู่ แล้วก็ ตัวล็อกกินแฮมก็ท่าไม้ตายหมู่ แล้วก็สามารถสั่งเพื่อนให้ใช้ท่าไม้ตายได้ด้วย ส่วนฟารี่วาเลนไทน์เนี่ย skill 1 skill 2กินขาดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ากรณีเกลด้าเนี่ยคือเอาไว้ลงบอสมากกว่า หรือว่าเอาไปลง หอคอยอะ ลงเนื้อเรื่องก็ได้อยู่นะ แต่ว่าลง arena เนี่ยถามว่ามีบทบาทไหม ก็พอมีบ้างแต่อาจจะน้อยกว่า 4 ตัวที่เหลือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้ในความคิดเห็นของผมนะ ก็พยายามจะสรุปให้ฟังแบบ สั้นที่สุดแหละ เพราะว่าคลิปที่ผมเคยทำมาเนี่ยคือ 40 นาทีเลยนะ รู้สึกยาวไปแล้วฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ